<c oughs> <c oughs> อ่าขอโทษครับเอ่อสวัสดีครับกลับมาอีกครัง้งกับ Generals นะครับเราจบภารกิจของ G L A ไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นภารกิจของอเมริกาโดยที่นอร์มอลครับโอเคไป General I am Lieutenant Eva I will serve as your com officer for our campaign against the Global Liberation Army We know the GLA have access to lethal b i o ่ออาวุธชีวภาพลีพลและเราได้ติดตาม e า e ุธเหล่านี้ไปถ d งแบก r ดดทหารของเราได้จัดตั้งขึ้นนอกเมืองแ a ะรอคำสั r งของคุณครับโอเคครับภารกิจของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นภารกิจที่ต่อจากภารกิจของ GLA นะครับหลังจากที่ GLA ยึด <c oughs> จดรวดเชื้อโรคแล้วก็มาระเบิดเมืองอะไรสักเมืองนะฮะแล้วก็เอาชนะกองทัพจีนกับอเมริกาได้นะครับ okay. Oh. No, you did go back there. Iraqka. Radar lock! Break! Break! Oh! I'm hit! Hawks down! Anybody see a shoot? Negative! No shoot! Echo company, engage! Roger! Target acquired. Enemy in perimeter, range 200. Oh, oh, whole oh. All units stand by. Fire I'm Let's finish them off. We got Help here. Uh-huh. Oh yeah. Siege of Baghdad. Enemy perimeter breached. General, you okay, must to Baghdad and eliminate really all ready. GLA forces. โอเคเรามีทหารมาแล้วครับอ่าเอ,าเอาพลาดินแทงค์นี่คือความสามารถของกองทัพอเมริกันนะครับมีพลาดินแทงค์นะฮะสไปดรอนแล้วก็แน่นอนครับซ่อมอัตโนมัตินะฮะออกเครื่องบินวัสดีครับ อันนี้คือสปายเซ็นเตอร์นะครับมีฮอชินุกนะครับเป็นตัวเก็บนะฮะน,น,นี่ก็ ที่เก็บรถถังอยู่นี่นะฮะแบทเช่นโรน,รนปุ๊บสร้างออกมาครับ,บรอ่อารถฮัมวีนะครับแล้วก็รถคูเซเดอร์นะฮะโอเคตอนนี้ทหารของเรานะครับมี ทหารเรนเจอร์แล้วก็มิสไซล์ดีเฟนเดอร์นะฮะปครับเดี๋ยวผมจะให้เรนเจอร์นะครับไปเข้าในรถฮัมวีนะฮะเพื่อช่วยยิงนะฮะฮัมวียิงเบานะครับ thick sequet เอาไงเอ r เห r นไหครับแบตเทิลโรนนั้นสามารถที่จะยิงต่อสู้พวกทาหารราบได้ฮะแล้วก็สามารถที่จะซ่อม รถถังได้ด้วยส่วนอีกอันสกาโดนนี้ก็คือ,อมันจะสามารถที่จะตรวจจับดีเทคนะตรวจจับพวกทหารที่สเตลหรือพังตัวอยู่ได้แล้วก็ะจะเปิดแผนที่ได้กว้างขึ้นโอเคพวกนี้ผมจะสร้างมาทำไมไม่รู้ผมคิดว่าไม่น่าจะสร้างเลยเยอะ ไปครับต่อไปรถถังพาลาดินนะฮะเป็นรถถังที่พิเศษหน่อยยิงคล้ายๆกับรถถังคูเซเดอร์แต่ว่ามีเลเซอร์ไว้กันมิสไซล์นะฮะพวกทาหารจะรวดจากสมมุติจากมิสไซล์ดิเฟนเดอร์ RPG อะไรพวกนี้นะครับหรือจากล็อกเก็ตวัคกี้อะไรพวกนี้มันจะสามารถที่จะใช้เลเซอร์ในการต่อต้านอาวุธต่อต้านอาวุธได้นะอาวุธจรวดอะเฉพาะอาวุธจรวดนะ Oh okay. yeah? I'll fire at anything. Let me launch one. Uh -huh. Got my missile launcher right here. Polished and ready. Yes, sir. Got my missile launcher right here. On your command. Armor detail reporting. โอเคครับเอารถถังบุกไปก่อนนะวัดฮะเดดเดเดเดอด่านแรกมันมีสกัดแล้วหรอวะ got my missile launcher right here. Oh those clouds, man. Could be anthrax. General, Washington orders us to enter the mountains and destroy the enemy scud storm. Crusader tank responding. The civilian buildings are occupied by โอเคครับฮอชินุกมีความสามารถอย่างหนึ่งนะฮะนอกจากที่จะเก็บแ,แล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูละกัน พอชิ้นุกสามารถที่จะขนพวกรถถังขนพวกทหารหรือรถถังได้ครับแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็สั่เอาขึ้นลงได้อิสระนะครับ คนได้ทั้งคนและรถนะฮะอ่าเบือนคนจะตกใจกันนะฮะเฮ้ยใค,ครขับชินุกมานี่นะฮะ the supplies rolling. I'll get it there. Blades in motion. Right on schedule. Right on schedule. I'll get it there. Oh. Keep the supplies rolling. Provisions en route. Blades in motion. Gentlemen, capture enemy oil derricks to secure more supplies for the war effort. Okay, have to have to come be Careful out there. Army's elite. Hit let me launch. One. Sure thing. Ah. Need a point man. Army's elite. Always prepared. I'll fire at anything. <coughs> Got near <back. coughs> Oh yeah. Whoa oh yeah. Looks like a good run. Building capture complete. The building is captured, sir. We have their building. Building capture complete, yep. appointment. Lala, okay, bye. Yeah. Here comes trouble. I need a Army's elite. I get the goods. Blades in motion. i here. Bye. Looks like a good run. Looks like a good run. Break it loose. Break it loose. ยิงทำน้ำมันฮ่าฮ่าบายบายยิงมันฮ่าาอ้วไปไปา,าว๋อ,อคอยล้มทับซะงั้น กูเซเดอร์เราโดนรถถังล้มทับนะฮะ like เฮ้ยหอคอยล้มทับกูเิ็โอ้มันเข้าตึกครับในเวลาของชินุกของเราแล้วครับไปอา้าวนี่ครับคอมแบทดรอปครับเข้าตึกที่มีศัตรูอยู่ครับว้าวฮ่า huh. ฮ อ๋อใช้ได้เชนเลนเจอร์นะฮะนี่ซด์ดีเฟนเดอร์เข้าไม่ได้โอเคไม่เป็นไรและอีกสองคนนีอ้อ้อยมีมาให้ก็ไม่บอกครับไม่เป็นไรครับใครโดนอะไรครับเนี่ยมันยิงก็ไม่ได้ด้วยนะฮะับใคครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแอบมาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับลงมาครับนั่นแหละยิงแมมฮ่า uh huh. nice แล้วก็เข้าซะเลยโอเคครับคีดเหลือมานี่คิด like ว่าผมควรจะมาปล่อยพวกนี้ก่อนนะฮะลุยเลยครับ อ่า uh, ได้ของเพิ่มแล้วฮะอ่า <Fre aking S 1> เราได้ไพโลตมานะครับซึ่งเอาไว้เข้าพวกทหารศัตรูนะฮะยานยนต์ศัตรูนะครับ เอ้ไม่ใช่ยันยนต์ศัตรูยันยนต์ที่ยันยนต์ของเราอะไรครับเพื่อที่จะเพิ่มยศน,นะฮะดูนะครับหนึ่งสองซ้ำป๊บได้นยศครับนี่ฮ่าเพิ่มยศได้ครับ ซึ่งเวลาที่ยานยนต์ของอเมริกานะครับที่มียศนะฮะโดนพังนะครับก็จะมีไพลอตหลดออกมานะฮะแล้วก็สามารถที่จะไปเข้ายานยนต์ของเราคันอื่นๆที่ไม่มียศได้นะครับซึ่งมันจะเกิดยศขึ้นมาโอเคครับเราต้องดูยมันครับตอนนี้ครับมาตรงนี้เลยฮะสไปโดนครับสไปโดนก็เป็นตัวเปิดแผนที่นะฮะปุ๊บ พางตัวด้วยครับแต่ว่าถ้าเิดถูกจับขึ้นมาก็โดนทำลายโคตรง่ายนะฮะเปราะมากอะไรเนี่ยแล้วเครื่องบินพวกนี้มึงทำอะไรครับเนี่ยแม่งมาถึงยังวะ There are so many soldiers here. How about Oh yeah! Let's go for it! Looks like a good run. Anything can keep You want some of this? Chew on me! Whoa! Oh yeah! Whoa! Whoa! Looks like a good run. Looks like a good run. Let's go for it! Oh yeah! Let's go for it! Looks like a good run. เอเเเอเราจะทำในเดียเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอออะไรเนี่ยตึมโอ้ว้าวขอบคุณมากเครื่องบินความสมามารถเมื่อกี้เดี๋ยวจะมีให้ใช้นะฮะเป็นแอร์ฟื้นโอบอมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ นี่นะถ้าเข้าไปให้ใกล้ๆแบบพอเหมาะพอเหมาะนะฮะเออทหารที่อยู่ในฮัมวี่ก็จะยิงออกมาได้นะครับ โอ้เจอสกัดแล้วสกัดโอ้โอ้โอ้สติงก์ไซสายพวกเราสติงก์กคสาบมาละลุย เยี่ยมอุย้ยพิษระวังพิษระวังพิษเย่ความจริงมึงใช้เครื่องมินตั้งแต่แรกมึงมันน่าจะทำลายสก,กัดได้ตั้งนานแล้วเนาะ <c oughs> ไม่ต้องเอาแล้วหมดแล้วเอ้ยชนะเราเคครับ <c oughs> นี่คือภาร,รกิจเริ่มได้ของอเมริกานะครับแล้วต่อไปเราจะเจออะไรก็ไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเลยเราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ